นะก็ยิงขึ้นผังขนาดนี้ก็ดูแล้วกันนะคำนวณแล้วเป็นเงินเท่าไหร่นะเดือนวันนี้ อย่างเมื่อวานก็ได้10,000 กว่าบาท 16,100 16,000 วันเดียวคำถามคือถ้าเป็นเมื่อก่อนน้ำทำงานประจำน้ำต้องทำงาน30 วันถึงจะได้เงิน 16,000 บาท แต่เมื่อวานมีและได้เข้าเนี่ยคำนวณรอจ่ายวันศุกร์หน้าเนี่ย 16,000 บาทแค่วันเดียว สุดยอดไหมคะ อยากได้กันไหมอยากได้ฟังให้จบเพราะเรามีวิธีการทำงานและพาพี่ๆทุกคนทำเงินด้วยอ่ะให้ดูตรงนี้เลยนะคะให้ดูตรงนี้เลย นี่เมื่อวานที่คำนวณขึ้น นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นพี่ๆทุกคนก็จะได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูรายได้ข้อเมื่อกี้เป็นรายได้จากการที่เราเป็นประชาสัมพันธ์นะเป็นนักประชาสัมพันธ์ขยายธุรกิจช่วยบริษัททีนี้มาดูรายได้ของเราที่เกิดจากการที่เราเป็นเพียงผู้บริโภคต้องบอกว่าการสร้างโครงข่ายผู้บริโภคที่นี่เราเรียกว่าการสร้างโครงข่ายผู้บริโภคที่ร่ำรวยมากๆอย่างที่น้ำบอกว่าน้ำไม่ได้ใครมาขายของรายได้ข้อเมื่อสักครู่นี้คำนวณทุกสัปดาห์จ่ายให้เราทุกสัปดาห์นะคำนวณจันทร์ถึงอาทิตย์จ่ายให้วันศุกร์ถัดไปแต่รายได้ข้อนี้เป็นเงินเดือนค่ะจ่ายให้เราทุกเดือนตลอดชีวิตตลอดไปด้วยนะคำนวณยังไงเราเรียกว่ารายได้ซื้อซ้ำทำกำไรหยุดทำก็มีรายได้รายได้ข้อนี้พี่จะหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดนะบริษัทกำหนดไว้แบบนี้ว่าทุกคนที่มาเป็นสมาชิกเอ็นดีจะต้องบริโภคสินค้าซ้ำขั้นต่ำ200 PV ถ้าใครไม่บริโภคสินค้าซ้ำเลยจะไม่เกิดรายได้แล้วมันดียังไงกับเรามันดีแบบนี้นะคะ เนาะคือถ้าเกิดว่าสมาชิกใต้องค์กร 1,000 คนซื้อซ้ำ200 PV ตัวของพี่เองเนี่ยก็ซื้อซ้ำ200 PV บริษัทนะจะจ่ายให้พี่รหัสละ20 บาท 20 บาทคูณ 1,000 คนเท่ากับ 20,000 บาทที่พี่จะได้ นะคำนวณเลยค่ะเดือนนี้ใครซื้อซ้ำบ้างพี่จะรู้จักหรือไม่รู้จักบริษัทไม่โทรไปถามไม่สนใจด้วยแต่เขาซื้อซ้ำต่างคนต่างซื้อซ้ำต่างคนต่างรักษาสิทธิ์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของธุรกิจนะซื้อซ้ำขั้นต่ำ200 PV ก็รอปันผล20 40 60และ100 บาทตรงนี้ไปเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าเอ๊ะโค้ชน้ำคะผมอยากได้เยอะผมต้องทำยังไงผมต้องไปบังคับให้คนพันคนซื้อซ้ำเยอะๆไหมไม่ต้องนะที่นี่นะความต้องการของพี่เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครเราอยากได้เยอะจัดการตัวเองได้เลยค่ะซื้อซ้ำเพิ่มเป็น600 PV บริษัทเห็นปุ๊บคน 1,000 คนซื้อซ้ำเท่าเดิมแต่เขาจ่ายพี่เพิ่ม40 บาท40 บาท คูณ 1,000 คนก็ได้ 40,000 แล้วค่ะแล้วถ้าทีมงานเห็นเราได้เยอะแล้วอยากซื้อเท่าเราเขาจัดการตัวเองซื้อซ้ำ600 PV พี่จะได้รหัสละ60 บาท60 บาทคูณ 1,000 คนเท่ากับ 60,000 บาท นะแม็กซิมัมสุดก็คือ 1,000 PV ค่ะจ่ายให้เราสูงสุดรหัสละ100 บาทนะโตข้างเดียวก็มีรายได้แล้วมันได้ยังไงนะต้องบอกว่าวันนี้เราดูแลแค่ทีมงานซ้ายและก็ขวาถูกต้องไหมคะถ้าเกิดว่าวันนี้ซ้ายเนี่ยไม่มีคนทำงานเลยกระปิดกระปอยมากเลยนะแต่ขวาเนี่ยคนของใครก็ไม่รู้ขยายไป2คน2คนเติบโตไปมากๆเลยคนเป็นพันเป็นหมื่นคน เขาซื้อซ้ำพี่ซื้อซ้ำ บริษัทก็จ่ายให้พี่ด้วย แต่พี่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามแต่จ่ายไปด้วย ดีไหมคะแบบนี้สุดยอดไหมดีไหมคะโตเต็มผังจะมีสมาชิกทั้งหมด2ล้านคนเอาขั้นต่ำเลยนะคะ2ล้านคนเนี่ยซื้อซ้ำแค่200 PV พี่ก็ซื้อซ้ำ200 PV พี่รับไปเดือนละ40ล้านบาทคำถามคือมันมีธุรกิจไหนใช้ต้นทุนต่ำขนาดนี้ที่จะได้ผลประกอบการจากธุรกิจเยอะแยะขนาดนี้เรามาดูด้วยกันค่ะ2ไม่เกิน3ปีพี่จะเห็นหน้าองค์กรว่ามันเยอะแล้วมาจากไหนก็ไม่รู้เลยนะคะขั้นต่ำ200 PV เป็นเงินเท่าไหร่โค้ชน้ำ 1,150 บาทเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อทานกาแฟ2กล่องซื้อ day cream night cream mousse foam เซรั่มแล้วแต่พี่เลยมีปัญหาตรงไหนใช้ตรงนั้นเราไม่บังคับกันแต่ขั้นต่ำซื้อซ้ำแค่200 PV เดือนละ1ครั้งคำถามคือ 1,110 บาทถ้าเป็นธุรกิจข้างนอกถ้าพี่ไปเป็นตัวแทนขายของเป็นแม่ค้าออนไลน์มันจะสร้างกำไรพี่ได้กี่บาทเงิน 1,150 บาทได้ไหมคะได้ไหมจะได้กำไรกี่บาทแต่ที่เนี้ยแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อน้ำไม่ได้พี่ทุกคนมาขายของแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะมาดูที่ตัวน้ำเองกันอันนี้เป็นภาพเก่าเอามาเล่าใหม่นะคะอยากให้ทุกคนเห็นตอนนี้น้ำมีสมาชิกในองค์กรประมาณเกือบ 3,000 คนนะคะอันนี้เป็นภาพเก่าเอามาเล่าใหม่อยากให้ทุกคนเห็นภาพอันนี้คนไม่ถึง 1,000 คนด้วยซ้ำ500คนซื้อซ้ำ200 PV ตัวน้ำเองก็ซื้อซ้ำน้ำได้ไปเลยค่ะเดือนเนี้ยในแต่ละเดือนนะขยายดูนะคะทุกคนเนาะลองขยายภาพกว้างๆ 23,000 24,000 น้ำใช้เวลาเพียง5นาทีเท่านั้นทั้งเดือนไม่จำเป็นต้องขายรายได้ก็เกิดแล้วมันเป็น passive income หยุดทำก็ไม่ได้นี่มันเป็นรายได้ที่พี่หยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดนะคะต่อให้พี่อายุ60 70 80 90 100 ปีก็ตามพี่แค่สั่งซื้อสินค้าซ้ำในโทรศัพท์มือถือ5นาทีแล้วพี่จะมีเงินเดือนเนี่ยออกทุกเดือนเลยค่ะทุกวันศุกร์ที่2ของเดือนถัดไปคำถามคือวันนี้น้ำได้พี่ทุกคนมาขายของแม้แต่ชิ้นเดียวหรือยังทุกคนได้ยินเสียงน้ำใช่ไหมคะได้ยินอยู่เนาะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะได้ยินนะคะน้ำได้ให้ทุกคนมาขายของสักชิ้นหรือยังนะคะเพราะนี้วันนี้ต้องบอกว่าเราอายุมากขึ้นนะคะต้องบอกว่าอายุเราเยอะไม่ใช่แรงเราจะเยอะตามตัวเลขอายุเรานะคะยิ่งเราอายุเยอะแรงเราก็ยิ่งน้อยลงแล้ววันหนึ่งเราจะมีแรงไปแลกเงินไหมล่ะมีความสามารถไปแลกเงินได้ไหมคะเพราะนั้นงานนี้ต่อให้พี่อายุเท่าไหร่เราก็สามารถแค่ซื้อซ้ำได้ก็เกิดแล้วและที่สำคัญส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ด้วยนะคะทีนี้มาดูตรงนี้การต่อข้อสุดท้ายแล้วนะวันนี้อย่างที่น้ำบอกบริษัทไม่ได้มองเราเป็นสมาชิกแต่เขามองเราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจนะวันนี้บริษัทยักส่วนแบ่งยอดขายทั่วโลกมาจ่ายให้กับเราเป็นเงินเดือนด้วย 3% แล้วจ่ายยังไงวันนี้พี่สมัครเข้ามาบริษัทเนี่ยคิดรายได้ของเราเนี่ยนะทุกบาททุกสตางค์รายได้วัน 40,000 เนี่ยคิดมาให้แบบ 100% เลยทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ พี่สะสมรายได้ของตัวเองเนี่ยไปที่1ล้านบาทพี่จะใช้เวลา1ปี2ปี3ปีแล้วแต่พี่เลยบริษัทไม่กำหนดวันไม่ได้กำหนดเดือนไม่ได้กำหนดปีเลยพี่เป็นมนุษย์1ล้านบาทเมื่อไหร่จากยอดรายได้สะสมนะเกิดจากอะไรก็ช่าง นะคะ สะสมครบ1ล้านบริษัทจะมีเงินเดือนกินนะคะเงินเดือนจ่ายพี่ตลอดชีพตลอดชีพตลอดไปยกตัวอย่างเช่น Diamond President เนี่ยนะใช้ระยะเวลาเพียง2ปีกว่ารับเงินเดือนเดือนละ 140,000 เป็นพี่ๆสัก2ปีกว่ามาลุยงานด้วยกันอะแล้วได้ตัวเลขสวยๆแบบนี้รอไหวไหมคะ2ปีครึ่งอะ2ปีกว่าๆอะเต็มที่3ปีแล้วกัน แล้วมีเงินเดือนเดือนละ140,000 150,000แบบนี้ รอได้ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่ารอไม่ได้เอาสัก2ปีแล้วกันโค้ชน้ำเอาสักปีครึ่ง2ปีแล้วกันเอาสักตำแหน่ง President นะคะยอดรายได้สะสมที่3ล้านบาท เงินเดือนนะคะที่ได้เนี่ยเดือนละ 6-7 หมื่นบาทพี่ๆทุกคน รอกันได้ไหม 2-3 ปีอะนะคะแล้วรายได้ข้อนี้เป็นรายได้ที่พี่ไม่ต้องใช้แรงแรกเลยนะคะ ไม่ใช่ต้องใช้แรงแรกเลยแล้วถามว่าทำยังไงถึงจะได้พี่ซื้อซ้ำขั้นต่ำ200 PV นั่นคือเงื่อนไข ทำได้ไหมคะซื้อขั้นต่ำ200 PV ทำได้ไหมน้ำมั่นใจว่าได้ นะคะน้ำมั่นใจว่าทุกคนทำได้ นะคะปกติเราก็ซื้อกาแฟอยู่แล้วนี่ปกติเราก็ซื้อครีมที่อื่นซื้ออาหารเสริมที่อื่นอยู่แล้วนี่ก็แค่มาซื้อที่นี่เพื่อให้เราได้ตรงนี้เท่านั้นเองขั้นต่ำ200 PV 2พี่จำ2คนที่น้ำบอกว่าพี่2คนเนี้ยไม่ใช่ใครก็ได้นะพี่ต้องคัดมา ทำกันได้ไหมคะพี่ พี่ทุกน้องทุกคนในห้องเนี้ยจำกันได้ไหม นั่นแหละ ช่วย2คนนั้นค่ะไปช่วย2คนนั้นให้เขามีรายได้ 100,000 บาทซ้ายคนขวาคนนะแล้วเราก็สะสมรายได้ของเราไปที่1ล้านบาท เขาเป็นมนุษย์เงินแสนพี่เป็นมนุษย์เงินล้านพี่จะมีเงินเดือนกินตลอดชีวิตตลอดไปที่สำคัญตำแหน่งพี่จะไม่ตันและไม่ต้องไปแข่งขันกับใครทั้งสิ้นเพราะมันเกิดจากยอดรายได้ จากยอดรายได้สะสม ใครเข้าใจพิมพ์ว่าเข้าใจให้หน่อย นะใครเข้าใจมาพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยนี่คือรายได้4ช่องทางหลักๆก้อนใหญ่ๆจริงๆมีตั้ง7ช่องทางนะแต่นี่คือเป็นเงินก้อนใหญ่และที่สำคัญเป็นเงินเกษียณเร็วเกษียณสำราญเป็นเงินบำนาญให้พี่เนี่ยได้ใช้ตลอดชีวิต ดีหรือดีเยี่ยมคะถ้าได้แบบ ดีหรือดีเยี่ยมคะถ้าได้แบบนี้ นะคะ ดีเนาะดีนะคะ ดีเยี่ยมเลยเนาะวันนี้เพราะฉะนั้นพี่ต้องเลือกให้ได้ แลกเข้ามาให้ได้เริ่มต้นเข้ามาให้ได้ยากที่สุดก็คือใจเพียงนี้แหละวันนี้พี่จะเชื่อใจตัวเองได้ไหมพี่จะเชื่อมั่นตัวเองได้ไหมวันนี้มาสวมบทบาทความเป็นเจ้าของธุรกิจในธุรกิจนี้ได้ไหมเริ่มต้นใช้ธุรกิจนะคะแค่นี้หลักพันก็เริ่มได้สูงสุดก็คือหลักหมื่นนะเริ่มต้นเพียงครั้งเดียวที่เหลือคือทำแล้วเก็บเกี่ยวผลกำไรตลอดชีวิตตลอดไปไซส์ LPF ค่ะ 990 บาท เริ่มต้นครั้งเดียวนะทำรายได้สูงสุดถึงวันละ 40,000 บาท 30 วัน 1.2 ล้านตลอดชีพตลอดชีวิตตลอดไปกำไร 100% นะคะแล้วก็ LP ค่ะ 27,900 บาทรายได้ข้อนี้ทำรายได้สูงสุดถึงวันละ 40,000 บาทเหมือนกันนะ 1,200,000 บาทเหมือนกันแต่ LPF ได้หุ้น200 หุ้นพร้อมกับป๊อปคอยนะคะ 4,000 ป๊อป บอกเลยนะคะวันนี้ LPF วันสุดท้ายไม่ได้ต้องได้นะทุกคนไม่ได้ต้องได้นะคะนี่มันคือทรัพย์สินนี่มันคือมรดกของพี่ที่จะส่งต่อให้ลูกให้หลานได้โดยที่พี่ต้องใช้แรงงานเลยนะ พี่จะได้ร่วมธุรกิจกับ2บริษัทหนึ่งก็คือบริษัทดีดีกรุ๊ปที่เราจะมาทำได้ตามแผนที่น้ำพูดเมื่อสักครู่นี้อีกหนึ่งบริษัทไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะอยู่เฉยๆแล้วรอปันผลเป็นเสือนอนกินทั้งชีวิตคือ LPF เอาให้ได้นะคะ นะคะตระกูล S ทำได้สูงสุดวันละ 40,000 บาทและเดือนละ 1.2 ล้านเช่นเดียวกันนะแล้วก็ไซส์ SPF ค่ะนะได้หุ้นด้วย50หุ้นกับ point เนี่ย200 point เริ่มต้นแลกเข้ามา 11,900 บาทครั้งเดียวเหมือนกันนะ ทำรายได้สูงสุดวันละ 5,200 ตลอดชีวิตตลอดไปนะแล้วก็ SP ค่ะ 3,350 บาท ซื้อหวยยังมากกว่านี้แต่วันนี้เราได้ธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเอง นะคะแล้วได้ใช้ระบบการทำงานทำเงินแบบนี้โดยที่พี่ไม่ต้องมาคิดเองไม่ต้องมาคิดแทนระบบออนไลน์ก็มีให้แบบเยอะมากๆระบบการเรียนรู้หรือระบบการทำงานหรือมีแต่แม้แต่ทีมโค้ชมีโค้ชพี่เลี้ยงประกบติดจากมือพาพี่ทำโดยที่พี่ไม่ต้องจ้างแม้แต่บาทเดียว นะเพราะนั้นยากที่สุดก็คือตัวพี่เองนี่แหละวันนี้มอบโอกาสดีๆให้สำหรับตัวเองได้หรือเปล่า เชื่อใจเชื่อมือตัวเองได้อีกสักครั้งหรือเปล่า นะคะ เนาะเพราะนั้นเริ่มค่ะเริ่มให้ได้ นะคะเริ่มให้ได้เมื่อเริ่มได้แล้วนะคะพี่มีหน้าที่ทำอยู่แค่3อย่างก็คือประชาสัมพันธ์เริ่มต้นกับคน2คนเรียนรู้ระบบกับเราเนี่ยวันละ 1-2 ชั่วโมงนะแล้วก็บริโภคสินค้าซ้ำขั้นต่ำ200 PV งานของเรามีแค่3อย่างเนี้ย1 2 3แต่วันนี้สิ่งที่นะคะจะทำให้พี่เนี่ยนะเริ่มได้ก็คือวันนี้ พี่ต้องเชื่อใจตัวเอง กล้าแลกให้กับตัวเองไหมคะพิมพ์กันมาหน่อยถ้าใครกล้าแลก ถ้าวันนี้มันมีโอกาสดีๆแบบนี้วันนี้น้ำบอกเลยนะคะไทยธุรกิจที่นี่ต้นทุนทางธุรกิจที่นี่ ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่น ใช้ต้นทุนน้อยมาก เซเว่น พี่อยากจะเป็นเจ้าของเซเว่นพี่ต้องใช้ต้นทุนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 3.5 ล้านไทยเล็กๆ 3.5 ล้าน น้ำบอกเลยว่านะว่าน้องของน้ำเนี่ยเปิด นะคะแม้แต่คุณโอมรวีพักก็เคยเปิดเซเว่น กำไรต่อเดือน 6-7 หมื่นบาทเอาเต็มที่เลย 80,000 บาท ถามว่าไทยธุรกิจที่เขาลงทุนเท่าไหร่ 3.5 ล้าน กว่าจะได้ทุนคืนปาไป3 ปี 4 ปี แต่วันนี้อินดีมอ่ะ 33,999 บาท 90 บาทเนี่ยพี่แลกให้กับตัวเองได้ไหมในการที่จะมาทำธุรกิจที่นี่แล้วพี่สามารถทำกำไรสูงสุดวันละ 40,000 บาทต่อวันนะวันละ 40,000 บาทต่อวันอันนี้พี่ยศจันทนาเสวีทำมา3ปีรับ55ล้านบาท นะคะ โดยใช้ระบบแบบนี้ พี่ยศสำเร็จ success ไม่ต้องมานั่งปวดหัวแล้วตอนนี้ passive income หยุดทำรายได้ไม่เคยหยุดเลยนะเงินเก่ายังใช้ไม่หมดเงินใหม่มาทุกวันวันละ 40,000 40,000 40,000 บาทอยากมี moment แบบนี้ไหมคะ ธุรกิจที่อื่นให้ไม่ได้แล้วบริษัทเคยถามไหมว่าพี่ยศได้56 57ล้านบาทขนาดนี้เอาเงินมาลงทุนกับอีดีมอีกหน่อยได้ไหมไม่เคยโทรไปถาม ไม่เคยถามค่ะ เริ่มต้นของพี่ยศไซส์ใหญ่ที่สุดก็คือเท่าที่พี่จะเริ่มนี่แหละ 39,990 บาท กำไรทั้งชีวิตโคลินี่เป็นคนที่แนะนำเข้ามาในธุรกิจนี้โคลินี่รับ5ล้านน้ำก็รับเนี่ยจะเข้าหลักล้านบาทแล้วก็ใช้ระบบเดียวกันเหมือนกันวิธีการเดียวกันเหมือนกันก๊อปปี้เหมือนกัน นะคะ โค้ชกัปตันแคปหน้าจอก็ไม่เป็น กรีดยางมาทั้งชีวิตทำอีดีม2ปีทุกวันนี้รับได้ที่นี่3ล้านบาท ทุกๆเดือนเนี่ยรับได้ไม่ต่ำกว่า6หลัก นะหลักแสนทั้งนั้นเลย น้องเอเชียเด็กอายุ18ไม่ต้องพูดถึงประสบการณ์การทำงานทั้งชีวิตเรียนยังไม่จบนะเรียนยังไม่จบม.6 เลยซ้ำแต่มาทำอีดีมและประสบความสำเร็จเนี่ยมีรายได้เนี่ยเดือนละ6หลักพร้อมกับคุณแม่เนี่ย2คนทำ4กระเป๋าพี่2คนทำ4กระเป๋าเดือนนึงก็ไม่ต่ำกว่า 300,000 400,000 บาทอันเนี้ยทำยังไม่ถึงปีเลยนะคะยังไม่ถึงปีเลยนะ10เดือนเองนะคะน้องเอเชียกับคุณแม่อ้อยเนี่ย นะคะ ถามว่าต้องมีประสบการณ์ชีวิตมาใช้ไหมมันไม่มีเพราะว่าเรามาเรียนรู้วิธีการทำงานทำเงินที่นี่ต้องมาเรียนรู้ที่นี่เท่านั้นประสบการณ์นอกห้องเอามาใช้กับที่นี่ไม่ได้นะคะทุกคน โค้ชบุญรอดเป็นชาวกัมพูชามาใช้แรงงานในประเทศไทย เงินเดือนแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำ นะทุกวันนี้รับได้กับอินดีมเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามากกว่า5ล้านบาทเดือนเดือนนึงรับไม่ต่ำกว่า 200,000 300,000 บาท ความรู้ไม่เกี่ยวความสามารถไม่เกี่ยวนะพี่จะอยู่ประเทศไหนไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับที่ว่าวันนี้พี่เชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองในการเลือกสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับตัวเองได้หรือเปล่า นะใครกล้าแลกพิมพ์ว่ากล้าแลกมาให้หน่อย นะในห้องนี้ใครกล้าแลกพิมพ์ว่ากล้าแลกมาให้หน่อยถ้าวันนี้พี่กล้าแลก พี่เลือกไซส์ธุรกิจที่พี่ต้องการ แล้วโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารบริษัทอินดีมกรุ๊ปได้เลย เริ่มต้นครั้งเดียวเอาที่พี่ว่ามันคุ้มค่าที่สุดสำหรับตัวพี่เอง นะเริ่มต้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นพวกเราทุกคนที่เชิญพี่เข้ามาฟังในห้องนี้เราเป็นเพียงคนที่มอบโอกาสให้พี่เป็นคนที่มอบโอกาสแล้วถ้าพี่นะเลือกโอกาสตรงนี้ไป พี่โอนเข้าบัญชีธนาคารอินดีมกรุ๊ปเลยพวกเราทุกคนไม่มีสิทธิ์รับเงินแม้แต่บาทเดียวกับพี่นะเพราะเราคือคนที่ไม่ให้โอกาส ถ้าพี่อยากเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร APM Group แล้วส่งเอกสารประชาชนที่อยู่รับสินค้าแล้วก็เบอร์โทรมาให้กับพี่ที่แนะนำพี่เข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะคะเริ่มต้นให้เร็วให้ไวและนะบอกเลยนะ LPF วันนี้วันสุดท้ายวันนี้วันสุดท้ายจริงๆหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะคะไม่มีอีกแล้วเพราะนั้นเอาให้ได้นะ LPF นะทุกคนเนาะก็สวัสดีแล้วก็นะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะหวังว่าจะมอบโอกาสดีๆให้สำหรับตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตเริ่มต้นเชื่อใจตัวเองนะเชื่อมือตัวเองแล้วเริ่มซะเริ่มให้เร็วให้ไวเห็นโอกาสก่อนไม่สำคัญแต่เริ่มเร็วสำคัญกว่านะทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ